สวัสดีค่ะ จะส่งการบ้านค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
พอดี พอดีสองสามวันนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตประจำวัน
วิไลวรรณอยู่จังหวัดอะไรคะ
เอ่ออยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะอยู่นครศรีธรรมราช
อายุ หกสิบสาม ปี เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ
ค่ะ
เอ่อทีนี้เขาเปิดสมัครให้สมัครเป็น ตัวแทนสมาชิกข้าราชการบำนาญของครูอะค่ะ ก็เลยไปสมัครจริงๆแล้วเป็นมาแล้วสองสมัย ก็ ครั้งนี้เป็นปีที่สามแต่ตอนที่ไปสมัครเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้บัตรบัตรสมาชิกหรือบัตรข้าราชการบำนาญประกอบด้วยแต่บังเอิญของเราไม่มีทั้งสองใบ บัตรข้าราชการบำนาญหาไม่เจอรู้แต่ว่าเคยสมัครแต่ว่าไม่ได้ใช้ก็เลยไม่รู้หายไปไหน ก็ ตอนแรกก็รู้สึกเป็นทุกข์อ่ะนะคะ มาหา หากันหลายวันมาก หาไม่เจอทีนี้ก็ ตั้งสติแล้วก็คิดว่าเออ น่ากลัว วิบากคงจะมานะคะวิบากร้ายคงจะส่งผล เอ่อถ้ายังไงก็เลยตั้งตั้งศีลว่าถ้าเรา มีโอกาส ดีจะได้ทำดีเพื่อเพื่อนเอ่อก็ขอให้เจอหรือไม่ก็ขออย่าให้มีอุปสรรคนะคะ ก็อยู่ๆก็บอกว่าวันนั้นตอนที่ไปสมัครก็เลยใช้สำเนาบัตรประชาชน แล้วพอวันสุดท้ายที่เขาจะจะรวบรวมนะคะเขาก็ มีเจ้าหน้าที่โทรมา บอกว่าพี่ของพี่อ่ะไม่มี สำเนาไม่มีบัตรข้าราชการบำนาญ ไม่มีสิทธิ์นะคะถ้ายังไงพี่ช่วยเอามาให้ได้ไหมพรุ่งนี้ ก็เลยตั้งใจว่าเออพรุ่งนี้วันเดียวจะทันไหมเนาะ ก็เลยตั้งจิตใหม่ว่าเออลองดูนะคะจะทำให้ดีที่สุด ก็เลยไปไปที่สำนักงานเขตแล้วก็ไปบอกเขาว่าเออขอทำบัตร สมาชิกข้าราชการบำนาญ แล้วเขาก็ถามว่าแล้วมีบัตรเก่าไหมบอก ไม่มีหาไม่เจอไม่รู้ว่าให้ไปไหนหรือว่าได้ทำไหมจำไม่ได้เขาก็บอกว่า ถ้างั้นต้องไปแจ้งความ ก็เลยเขียนใบสมัครทำบัตรเสร็จส่งหนังสือเสร็จก็ขับรถไป ไปแจ้งความนะคะแล้วก็เอาสำเนาไปแจ้งความมาให้เขา เขาก็ทำเสร็จภายในเดี๋ยวนั้นเลยนะคะก็ได้บัตรมาแล้วก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ก็เลยสำเร็จ เลยคิดว่าอ๋อแสดงว่าเรามีโอกาสที่จะทำความดีเพิ่มนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นถ้าเรามีสติแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ที่สำคัญคือใจเราใจเราอย่าเป็นทุกข์ให้มันเกินเหตุนะคะ แล้วแล้ววันนี้ก็เหมือนกันนะคะดีใจที่ตื่นนอนเอ่อได้ ออกกำลังกายพร้อมอาจารย์หมอเขียวนะคะ ตามปกตินี่จะเป็นคนที่เอ่อเลิกเนื้อสัตว์ตั้งแต่สมัครเรียนวิชารามแล้วนะคะก็จะหาผักในสวนที่ปลูกเองเนี่ยมาต้มแล้วก็กินถั่วต้มกินผักกินผลไม้ในสวนหมดเลย ทีนี้ถั่วที่จะต้มก็ต้องแช่ไว้ แล้วบังเอิญไปไปตั้งไฟแล้วก็มาออกกำลังกายตาม นะคะลืม ได้กลิ่นไหม้นะคะก็บอกลูกว่าไปดูให้แม่หน่อยถ้ายังไงก็ให้เอาน้ำใส่แล้วก็เอาออกจากเตาก็ยังยังกินได้อยู่นะคะวันอื่นนะถ้าทำเองก็จะทำแบบนั้นแหละ แต่บังเอิญลูกเขาไม่เข้าใจเขาก็หยิบตั้งไว้เฉยๆแล้วก็หม้อมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้พอจะไปเอามากินมันไหม้หมดเลย มันกินไม่ได้ก็เลยทิ้งแล้วก็บอกลูกในใจอ่ะหุดหิดนิดๆนะคะ เออไม่พอใจแสดงอาการลูกก็คงรู้ก็มานึกได้ว่าเออผิดที่เรานะครับที่เราไม่ได้ลุกขึ้นมาทำเองไปใช้ลูกลูกลูกสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยมานั่งนึกว่าเออจะต้มใหม่ดีนะดีไหมนะมันจะใกล้จะเที่ยงแล้ว ก็นึกได้เออไม่เป็นไรก็ไม่กินก็ได้ถั่ววันนี้แต่มันมีถั่วอบแห้งที่ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะเออกินถั่วแห้งแทนก็ได้นะคะก็เลย ก็หมดไปนะคะก็มานั่งกินอย่างสบาย ไม่เป็นทุกข์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออ ทุกครั้งที่เราทำอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ทำใหม่นะคะ ปัญหาที่ต่อเนื่องมาตอนนี้หูอื้อยังไม่ดีขึ้นก็เมื่อวานที่ถามไปนะคะ ก็คงใช้วิบากนะคะก็ทำใจว่าเออมันจะหายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยอย่าเป็นทุกข์มันเลย ก็อาจารย์บอกว่า บางครั้งวิบากดีมันก็ส่งผลบางครั้งวิบากร้ายมันก็มาส่งผลก็ดีมันจะได้ทยอยหมดนะคะก็นึกในใจว่าเออเราก็ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องมีทั้งทุกข์บ้างสุขบ้างปะปนกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหานะคะก็บอกลูกว่าเออก็หยอดให้แม่ต่อ มันหายเมื่อไหร่ก็ช่างมันนะคะก็ลูกก็หยอดให้นะคะ สิ่งหนึ่งแล้วก็จะสื่อภาษาออกไปเวลาใครพูดอะไรเนี่ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะก็จะบอกเขาเลยว่าตอนนี้หูอื้อฟังไม่ค่อยชัดก็จะได้ส่งภาษาแบบบางทีก็ทำไม้ทำมือให้เราเข้าใจหรือลูกก็มากระซิบข้างๆถึงจะสื่อสารกันได้ เพราะนั้น <laughs> ตรงนี้ก็อยากจะส่งการบ้านแบบนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับนักศึกษาเรานะคะ คุณวิไลวรรณชุมทองตั้งใจมาส่งการบ้านนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มาร่วมออกกำลังกายตอนเช้าที่จะเป็นพลังเหนี่ยวนำให้ผู้อื่นได้ทำตามนะคะค่ะ
ค่ะ
มาบอกท่านบอกว่ามาร่วมออกกำลังกายพร้อมกับอาจารย์หมอเขียวนะคะ ท่านใดที่ ประสงค์จะร่วมออกกำลังกายกับอาจารย์หมอเขียวก็เชิญได้เลยนะคะ เริ่มเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์หมอเขียวนะคะ ยังมีพี่น้องจิตอาสาจากทั่วโลกนะคะ เรามาทำยาเม็ดที่ เรียกว่ายาเม็ดหลักนะคะ เป็นยาเม็ดที่หกตามหลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้านับไปก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีหมดเวลาแล้วแต่มีพี่น้องเราท่านหนึ่งนะคะ คุณกันจากเชียงใหม่ท่านยกมือขึ้นมานะคะ ก็